ลูกข้ามาเพี้ยวต้นไม้ เงียบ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  เงียบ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  ข้ามาเพี้ยวต้นไม้ เงียบ เงียบเงียบเงียบลูกเงียบ นานมากข้าไม่ได้มาเพี้ยว เออ เงียบลูกเงียบเงียบเงียบ เอาอ่ะกินนมมากินนมเร็ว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  อ่า เงียบเงียบเดี๋ยวข้าให้นมข้าให้นม เดี๋ยวข้ามาอีกรอบข้าให้นม นี่ข้าไม่ได้เอานมมาด้วย มาให้รอบก่อน รอบนี้ไม่มีนม เงียบเงียบเงียบลูกเงียบ เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวได้นมเดี๋ยวได้นม รอบนี้ข้าไม่ได้เตรียมมา ข้าไม่รู้ว่าเองมัดอยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน อดใจรอ อยากกินของลำต้องใจเย็นๆอ่ะ เดี๋ยวข้าเอาเชือกไปมัด ต้นไม้ก่อน ข้าจะดึงได้ไหมนี่โอ้ได้อยู่เว้ย นั่นได้เป็นเชือกอะไรไหม โอ้เชือกป่าน เชือกป่านอย่างดีเลย พอได้ละได้ละ ได้เชือกป่านอย่างดีละ ไม่ต้องหาวลูกไม่ต้องหาวเดี๋ยวข้าเอานมให้ เงียบเงียบ เงียบเปล่าเป้า ข้านมให้ข้านมให้ดักดัก ดัก เห่าไปมันก็เหนื่อยเปล่ามึง ข้ามาเพี้ยวต้นไม้ดอกไม้ เห็นไหม ลำ เหมืองจะได้สวยงาม รับกับหน้าร้อนสงกรานต์ ไม่ได้รดน้ำเขาต่อเนื่อง ผลผลิตจึงออกมาน้อยเห็นไหม จะจะมาล้างเอาเชือก ธรรมชาตินี่ล้างต้นนี้ไว้ ให้ดูสวยงาม ลูกออกมาไม่สมบูรณ์ เนื่องจาก ต้นเขาไม่ได้รดน้ำโดยต่อเนื่องนะครับ